One, two, three, four.
สวัสดีครับสวน กัลยกรครับ วันนี้เราจะพามาดู อ้อยแดงมาเลนะครับ โดยอ้อยแดงมาเลเนี่ย สมบัติของเขาก็คือเขาจะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ตามที่ไอ้เจ้าของพันธุ์นะครับ ที่เราซื้อมาเขาได้ แนะนำไว้นะครับ ซึ่งของเราก็ยังไม่ได้ ลองเอามาเทสคุณสมบัตินะครับ แต่อ้อยกอเนี้ยเนี่ยเรามี4กอนะครับ อ้อยพวกนี้คือตอนนี้อายุ8เดือนนะครับใกล้จะ8เดือนแล้วครับ7เดือนกว่าดูครับสูง น่าจะ2เมตรกว่าแล้วครับนะครับ แต่ที่เห็นลักษณะของเขาก็คือ ข้อเขาก็จะ ยาวแต่ลำอ่ะ จะเป็นแดงๆเขียวๆนะครับ นี่ครับดูข้อยาว อ้อยตัวเนี้ย ยังไม่มีแพร่หลายนะครับ อยู่ในเมืองไทย เพราะว่ายังพันธุ์ยังน้อยอยู่ เราก็สวนเราก็มีแค่4กอ เรามาทดลองปลูกดู แต่เราก็ยังไม่ได้เทสนะครับเรายังไม่ได้เทสลำเนี่ยแต่คิดว่า จะเอาไปเทส หรือจะขยายพันธุ์ก่อน นะครับตอนแรกคิดว่าจะขยายพันธุ์ก่อน เพราะว่า อายุเขาคือยังไม่ได้อะคือถ้าเราจะขยายพันธุ์นี่อายุก็ต้องประมาณ6เดือนนะครับ มัน6เดือนขึ้นไป ก็คือตอนนี้ก็ประมาณ7เดือนกว่าซึ่งดูตาเขาก็ยัง ตาก็ยังเขียวแม้แต่ตาแรกที่อยู่ข้างล่างนะครับดูครับตาแรกข้อแรก เนี่ยครับก็ยัง ตาก็ยังเขียวสดดี แสดงว่า ลำเขา ยังไม่แก่ เพราะว่าโดยทั่วไปอ้อยอ่ะ ถ้าเขาแก่เนี่ยตาแรกที่อยู่ข้อแรกเนี่ยเขาจะโดนหุ้มด้วยแห้งนะครับคือจะแห้งจะไม่มีตาสดอย่างนี้ นี่ครับอันนี้คือตาเขายังมีตาสดอยู่ แสดงว่า7เดือนเนี่ยเขายังไม่แก่ ครับเราก็เลย ยังไม่ได้เอาไปเทส ว่า ไอ้เทสคั้นน้ำหรือว่าเทสเคียวนะครับแต่เราจะตัดไปขยายพันธุ์ก่อน เพราะว่าอายุน่าจะเหมาะสมที่จะขยายพันธุ์ละ ครับ ครับเราก็ได้ตัด ลำครับ ลำนี้มาลำหนึ่งครับเพื่อจะเอาไป ทำท่อนพันธุ์นะครับเพื่อจะขยายพันธุ์ สิ่งหนึ่งที่เรา เห็นได้ครับก็คือ ยอดลำอ่ะ เขาจะ ยอดจะสูงนะครับ นี่ครับ เขาจะเป็นอ้อยที่มียอดสูงหมายถึงว่า มีลำขึ้นไปกับสุดยอดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้อ้อยแบบนี้ก็น่าจะมีที่เห็นนะครับก็จะมีสิงคโปร์ ยอดสูงมีสิงคโปร์มีเหลืองมาเล ครับแล้วก็ด่างมาเลตระกูลมาเลเนี่ย ครับอ๋อมี มาเลก็คือมียอดสูงส่วนใหญ่จะยอดสูงนะครับ ด่างมาเลเหลืองมาเลแล้วก็แดงมาเลเนี่ยครับยอดจะสูงเหมือนกันเลย แต่ก็สิงคโปร์ ไอ้เหลืองไอ้สิงคโปร์ก็สูงเหมือนกันครับสิงคโปร์ที่เห็นนะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอา ไปสับ ทำท่อนพันธุ์นะครับ ครับเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ ครับเรามาดูท่อนพันธุ์กันนะครับเมื่อกี้ลำยาวๆครับที่ตัดมาเมื่อกี้เนี่ย สับออกมาแล้วได้อยู่ประมาณกี่ท่อน1 2 3 4 5 6 7 8ได้ประมาณ8ท่อนนะครับนี่คือ1ลำที่ตัดออกมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสับด้านล่างเนี่ยครับ ให้ห่างจากข้อประมาณ1นิ้วนะครับ เพื่อเราจะได้เอาไปชำ ตัวนี้เราจะเอาไปชำก่อนนะครับ ชำในถุงดำเพราะว่า คือด้วยท่อนพันธุ์เรามีน้อยครับ เราคือจะชำก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูกนะครับเพื่อเพิ่มความเชื่อเพิ่มความชัวร์ในการปลูก หลังจากนี้เนี่ยหลังจากตัวเนี้ย ให้จบให้เพื่อนดูตัวนี้แล้วเราจะเอาไปแช่น้ำไว้ก่อน1คืนนะครับ เราเตรียมน้ำมาไว้ ครับโดยท่อนพันธุ์ของเรา ที่เรามีตอนนี้ แล้วก็จะมีพอสมควรครับแต่มีไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งปันลงไปใน ลงขายในทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับแล้วก็ในเพจด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ ทัก inbox เข้ามานะครับในเพจสวนกัญญากรนะครับ ครับ หลังจากนี้เราก็จะเอาท่อนพันธุ์แช่น้ำนะครับ นี่ครับแช่ไว้ คือคลิปนี้เราจะไม่ชำให้ดูนะครับเพราะว่าเราได้ทำคลิปชำไปแล้ว ครับเราก็จะแช่น้ำไว้1คืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาชำ ครับ ส่วนถุงชำ อ๋อก็ต้องให้เพื่อนๆนะครับกลับไปดูคลิปเก่าๆครับที่เราชำให้ดูครับก็จะมีทั้ง ใช้ดินในสวนเปล่าๆแล้วก็ใช้แกลบดำผสมดินอย่างละครึ่ง ก็คือแล้วแต่สะดวกครับจริงๆก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ